การเจ้าค่ะปู่
จะเริ่มตอนเนาะ
<laughs> มื้อเช้าไอ้โทรมากับ
เอาไปเฮ็ดงานวันนึงครับนึง
<laughs> จ้า วันนี้เพิ่งจะสะดวกได้โทรจ้า
เดี๋ยวเปิดห้างนี่ก่อน
<laughs> ปู่จากสุรินทร์ใช่บ่คะแม่นบ่จ้า
บ่ค่อยได้ยินเสียงแล้วบ่เปิดลำโพงนี่
ได้ยินบ่จ้า ได้ยินบ่จ้าปู่
ต้องไมค์เลยเด้อโยม
จ้าปู่อย่าเปิดลำโพงเด้อจ้ามันเสียงสะท้อน
บ่ได้เปิดดอก
จ้า ปู่เสือสุรินทร์แม่นบ่จ้า
ปู่สุรินทร์
ปู่สุรินทร์แม่นปู่เสือบ่จ้า
คนเดียวกันนั่นแหละปู่เสือนั่นแหละ
จ้า
เลข
ง
หลักมัน
วดที่แล้ว งวดที่แล้วปู่ให้ บนวิ่ง4วิ่ง0แม่นบ่จ้า บน กะเข้าวิ่ง4เนาะจ้าแต่ว่าจับคู่ปู่จับให้บ่ถูก
จับคู่บ่ถูกยันจับถูกบ่มันบ่ได้ส่งไปหมดนะกำหนดมัน9คู่นะ
อ๋อให้แค่แบบย่านมันเปลืองงบ FC แม่นบ่จ้าก็เลยบ่ได้ให้หลายบ่อยากให้
จับตะโตอันนี้มันให้มันสมมามาบัดนี้
จ้า
ให้ไปตั้ง9โตเลย แล้วก็เที่ยวที่เน้นให้3โตนะ
จ้า งวดนี้ปู่มีแนวทางตัวใดมาฝาก FC จ้างวดนี้
เลขที่ ก็เดินไปเลยวิ่งก็ได้แล้ว6 7 8ในเลข3ตัวนี่เป็นเลขหลักนะ
หลักเป็น6 7 8แม่นบ่จ้า
แต่ วิ่งก็ได้ในเลข3ตัวนี่
วิ่งก็ได้แม่นบ่จ้า
ครับ
6 7 8
จับคู่กันนะ
จับคู่บนล่างแม่นบ่จ้า
จับคู่บนก่อนล่างมันจะมีวิ่ง5ตัวเดียว
เอาแต่บนก่อนนะคะจับคู่บน
9 6 ก็6 9 6 9
6 9
6 1
6 1
2
6 2
9
7 9ปู่อัน มันเป็นเสียงสะท้อนไหมจ้าปู่เปิดลำโพงบ่จ้า <laughs> ขออนุญาตให้ปู่ปิดลำโพงก่อนเด้อจ้าเสียงสะท้อนเพิ่น FC เพิ่นสิฟังบ่ชัดแหมจ้า จ้า
ได้ยัง
ได้แล้วจ้ามี69 69 61 62 79 72
89
89
82
82มี79 7 71นั่นมันว่าจ้าหนูลืมใส่71ไหม
81 71 8 81ไม่หมดนะ มันสามหางเนาะมันหางละสามตัวนะ
จ้าเดี๋ยว71แล้วก็หลัก8มี89
81
81
82แค่นั้นแหละ
82บนมี9 ชุดเนาะจ้า
แล้วก็เลขสาม เลขสามตัวเด้อ
3ตัวบน
เลขสามตัวมัน971
971
789
789
แล้วก็ อะไรนี่791
791
สามหางนี่แหละ
จ้า
เลขสามตัวนี่ เลขสามตัวนี่ฟันธงไปที่971เด้อ
สามตัวตัวเด่นเป็น971แม่นบ่จ้า
นะ971
971
เลขสองตัวนี่ถ้าใครชอบหลักหกก็เอาหลักหกไปเล่นถ้าชอบหลักเจ็ดก็เอาหลักเจ็ดไปเล่นไม่มีแค่สามตัวนะ
จ้าละปู
ชอบหลักแปดก็หลักแปดไปเล่น
แต่ว่าเน้นให้ได้บ่จ้าปู
แต่หลวงตาจะเน้นหลักเจ็ดสามตัวเลยหลักเจ็ดนี่
อ๋อ เน้นหลัก7เป็น นะจ๊ะ ก็ขึ้น
79 71 72นี่
จ้า
ตอนนั้นก็ปล่อยให้เขาดู เอาล่างจับล่างมัน
ล่างสองตัวล่าง
ล่างวิ่งห้าตัวเดียวเลย
ล่างตัวใดจ้าปู
ล่างวิ่งหาตัวเดียวเลยแล่นหาตัวเดียวเลย
ล่างวิ่ง5
เอาจับคู่51
จับคู่51
50
50
53
53
54
54
ตัวนี้แค่นี้แหละสี่คู่ให้เขากลับอยู่เด้อ
กลับด้วยนะคะ
ตัวกันมันเนี่ยตัวกันล่างมันจะมี56กับ58นี่ตัวกันเขียนว่าตัวกันให้หน่อย
ตัวกัน56กับ58
สองคู่นี่แหละตัวกัน
ตัวเด่นสุดๆเด่นสุดๆตัวใดจ้ะปู
เอาแค่นี้ละเดี๋ยวก่อน เน้นสุดๆก็50กับ51นี่แหละชอบสองคู่สองหาง
เด่นสุดๆ50กับ51เนาะจ้ะ เดี๋ยวหนูขอทวนก่อนเนาะจ้ะ
ก่อนหลวงตาไม่ได้จับคู่ให้หมดแล้วถ้าไม่ได้เอาไปหมดก็โยมก็เปลืองเงินนะ
ย่านว่าเลขคือหลายแท้เนาะจ้ะปู
อย่างเขาว่าเลยเอาไว้มันเสือกออกแบบนี้
ออกตัวที่เฮาบ่บอก
ให้ไป 7447เนาะตอนนั้นถ้าตาบอก95 59ก็09มันก็เข้าหมดทุกตัวแต่เราจับคู่ไม่ถูกเอง
จ้า เดี๋ยวหนูขอทวนตัวเลขก่อนเด้อจ้าปู่
ขอให้ญาติโยมดูเด้อ
บนมี 69
ใครชอบหลักหกก็เอาหกชอบหลักเจ็ดก็เอาเจ็ดชอบหลักแปดก็เอาแปด เล่นหมดทุกตัวมันก็ไม่ได้เนาะ
แม่จะให้เลือกเอาหลักที่เราชอบแม่นบ่จ้า แต่ว่าตัวที่ปู่ชอบที่สุดก็คือ
ถ้าเขามักหลักเจ็ดเขาก็ซื้อแค่สามตัวนี่79 71 72พอแล้ว
FC เห็นบ่จ้าตัวเลข
แต่ หลวงตาเนี่ยชอบหลักเจ็ดนะ
โชว์ขึ้น
มันตรงหลักเจ็ดนะเนี่ย
สำหรับส่วนตัวของปู่มักหลักเจ็ด ห
สามหางนี่
ลักเจ็ดก็สิมี79 72 71เนาะจ้า
จะ
ตัวเลขก็ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เด้อจ้า
เล
FC
ขสามตัวก็มักนี่ละ971นี่ละ
จ้า ให้ FC แคปหน้าจอนะคะ
เขาก็ดูแล้วก็แค่แนวทางเนาะ
แม่นจะเป็นเพียงแนวทางถูกผิด
หวยสูตรมันก็ไม่พลาดไม่ผิดนะโยมถ้ามันถือทุกงวดหลาย ก็ของกับอยู่บ่ม่วนคือกันอันตรายคือกันเลยพวกเฮ็ด
จ้า
ถ้าเราเข้าทุกงวดทุกงวดก็ตัวเองก็ไม่สบายใจเหมือนกันแหละ
จ้าปู่ แต่ว่าปู่อาจสิมีเลขฝันมาโค้งสุดท้ายคือทุกครั้งแม่นบ่จ้า
เลขฝันถ้าเอาโค้งสุดท้ายนู่น
จ้า
เลขอันนี้ไม่เข้าแต่เลขธูปอยู่วัดเข้านะวันที่หวยออกนั่นจะมาจุดวันจริงนะ
เลขธูป
จุดได้ 275โยมก็ถูกทั้งบ้าน
ป้าก็75ตรงๆเนาะจ้ะ
แต่ไม่ได้โทรไปบอกแล้วหลวงตาก็ได้ 200
<laughs>
งวดก่อนก็ไม่เข้าแบบนี้เลขธูปเข้า61อ่ะ
จ้า
เลขธูปมันมาผิดอยู่งวดหนึ่งมันไม่เข้ามันมาเข้าอีกแล้วเนี่ย จุดเฉพาะวันหวยออกนะจุด
จ้า
งวดก่อนงวดมัน เพราะนั้นมันเข้าสามตัวเหมือนกันเลย ได้31 361มันออก261อ่ะ งวดที่สองมาก็จุดธูปก็ไม่เข้าแต่ หวย ที่ส่งก็ให้เข้า
จ้า
แต่งวดหนึ่งหวยส่งไปให้ไม่เข้าเลขธูปเสือกเข้า
<laughs>
โอ้ดวงแบบไหนนี่วะ
เดี๋ยวมันอาจ
พวกมาใส่บาตรเขาไปถ่ายเอาเนาะเขาส่งไปกรุงเทพหลานๆส่งไปให้ป้ายลุงถูกกันทุกคน ไม่แค่สองหางเนาะ คือ27กับ57แค่นั้นเลยเลข2 275ตรงๆเลย โยมเจริญพรขอให้ร่ำให้รวย
จ้าปู่ท้ายคลิปนี้ปู่มีหยังจะไปฝากถึงญาติโยมพี่น้อง FC บ่จ้า
แล้วจะฝากถึงญาติโยมซื้อ หวยก็ให้ซื้อตาม ที่เราชอบหลักไหนก็ให้เล่นหลักนั่นแหละ เราถึงจะไม่ดูเราจะซื้อไปทุกตัวก็เล่นไม่ได้หรอก
จ้า
เพราะหลวงพ่อเขาเป็นแค่ผู้แนะนำเฉยๆ เป็นแนวทางให้เฉยๆ
จ้า
ขนาดตัวเองทำยังซื้อไม่ถูกนะ
<laughs>
ไม่แค่9ตัวเนี่ยยังจับไม่ได้อะ อย่าว่าคน ทำสูตรหวยซื้อหวยถูกไม่ใช่นะโยม
ก็มีเข้ามีหลุด มีถูกมี
มีเข้ามีหลุด
นั่น
สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดสนใจอยากจะเช่าบูชาวัตถุมงคลวัดโนนยอนะครับก็ทักแชท add ไลน์มาตามนี้เด้อครับเด้อเพิ่นกำลังสร้างกำลังแปลงพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับถือว่าร่วมสร้างร่วมแปลงนำกันนะครับทักแชท add ไลน์มาตามนี้ครับขอบคุณครับ